คันนี้ครับ น่าจะเป็นขับ 4 3.0 MCU 35 ก็มาการเกียร์ทรานเฟอร์หอน ก็เราเป็นคิวนัทครับคิวนัทวันนี้ก็ได้เอาลงมาแล้ว ก็พอดีมาไม่ทันตอนก่อนเอาลงก็พอดีเห็นคราบน้ำมันเยอะอยู่ในส่วนของตัวเกียร์ ก็เบื้องต้นยกมาแล้ว ยกลงมาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเกียร์ฝากเขาครับเกียร์ฝากก็คือเกียร์ทรานเฟอร์ ที่อาการมีเสียงหอน อันนี้จะเป็นเกียร์ใหญ่เขาเบื้องต้นผมแนะนำนะถ้าไหนยกลงมาขนาดนี้แล้วแนะนำทำในส่วนของรั่วซึมของเกียร์ใหญ่ไปด้วย ก็จะมีรายละเอียดก็คือเราจะมีซีลหน้าเกียร์แล้ว O-ring torque ที่อยู่ข้างในแล้วก็ยากาวนี่ใหม่ ยากาวใหม่แล้วก็ข้างล่างก็มีประเก็นอ่างเกียร์ แล้วก็ซีลทางขับซ้าย นะฮะ นี่อันนี้จะเป็นเกียร์ ฝากเกียร์ทรานเฟอร์ลูก มือสองเชียงกงก็จะประมาณนี้ ก็ อีกเรื่องหนึ่งครับคือ แนะนำครับ คือตอนนี้ซีลพวกนี้ยังไม่รั่วหรอกครับแต่ว่าพอเดี๋ยวเอาไปใช้ไปเนื่องด้วยมันเป็นกาวเดิมครับกาวเดิมผมอยากแนะนำไหนๆก่อนจะยกขึ้นไป มันจะมีชุดซ่อมเกียร์ทรานเฟอร์ครับเป็นพวกซีลพวกนี้ซีลตรงนี้แล้วก็ยากาวตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เป็นซีลชุดที่อยู่ข้างในนะครับ ฮะที่มันชอบรั่วจากเสื้อข้างใน คือแนะนำทำไปทีเดียวเลยครับก่อนยกขึ้น ก็จะเสียค่าใช้จ่ายชุดซีลอะไรพวกนี้น่าจะอีก1,700มั้งครับผมไม่มั่นใจเดี๋ยวให้น้องๆแจ้งราคาอีกที ก็จะได้ยกขึ้นไปทีเดียวทำรั่วซึมไปทีเดียว มันก็จะได้จบกว่าไหนๆยกลงมาขนาดนี้แล้ว นะฮะรั่วซึมเกียร์แล้วก็รั่วซึมเกียร์ทรานเฟอร์ นะฮะนี่ ตอนนี้ กาวสวยอยู่ครับก็คือทรงนี้กาวเดิมนะครับ แต่จริงกาวเดิมมันก็มีอายุของมัน ทำก่อนที่มันจะรั่วก็ดีครับเพราะว่าเคสเนี้ย มันรั่วไงครับพอรั่วแล้วน้ำมันมันขาดน้ำมันในนี้มีอยู่ประมาณไม่ถึงลิตรครับ 0.7 พอมันขาดปุ๊บมันร้อน มันก็ลุกปืนข้างในมันเสียหายมันเลยมีอาการหอน นี่ต้นเหตุของเขาเลยครับที่มันหอนคืออาการน้ำมันมันหมด น้ำมันที่อยู่ในนี้ครับ โอเคเดี๋ยวลองดู ให้ทีมสาวแอดมินเสนอค่าใช้จ่าย เข้าไปให้ดูครับโอเคขอบคุณครับ